คติธรรมคำคม 8 ว่าด้วยการเผชิญปัญหาด้วยปัญญา 8 ประการ พระครูปลัดปิฎกวัด และอาจารย์ ช.ศรีนอก ได้รวบรวมคติธรรมคำคมของพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎก ปอ.ปยุตโต เนื่องในโอกาสมงคลวาระอายุครบ 60 ปี ในวันคล้ายวันเกิด วันที่ 12 มกราคม 2542 1. เมื่อเจอปัญหา เจอเคราะห์กรรม เจอภัยอันตรายแล้ว ให้เข้มแข็งแล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการฝึกปรือตัวเองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป 2. คราวเคราะห์มัวครวญ ยามโชคก็เหลิง เอาแต่หนีเคราะห์ และคอยโชค ก้นอย่างนี้เคราะห์เรียกหา แต่คนเป็นมหาบุรุษได้ด้วยการผันเคราะห์ให้เป็นโชค และผันโชคให้แผ่ประโยชน์สุข 3. ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ถ้าด้านหนึ่งก็กระวนกระวาย รอคอยเงินที่ยังไม่มา พร้อมกับที่อีกด้านหนึ่ง ก็ต้องทนอยู่กับงานที่ต้องฝืนใจทำตลอดเวลา นานแสนนาน ถ้าใครเป็นอย่างที่ว่ามานี้ ชีวิตส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นชีวิตแห่งความทรมาน เป็นการเดินทางชีวิตที่ผิด 4. ตอนที่เกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเอเชีย ที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2540 แล้วขยายไปจนกระทั่งเกือบจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลก โดยส่งผลกระทบกว้างไกลไปถึงละตินอเมริกา ทั้งหมดเนี่ย กลายเป็นว่าประเทศไทยเป็นตัวการ เป็นจุดเริ่มต้น พอเราเป็นตัวจุดตั้งต้นของวิกฤตเศรษฐกิจ เราก็จำต้องมาเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้วิกฤตไปด้วยและในความพยายามการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนขึ้นนี้ เราก็ต้องมาตั้งคำถามกันว่า คนไทยจะสร้างความภาคภูมิใจ โดยพัฒนาศักยภาพที่จะทำให้คนไทย เริ่มต้นปลุกกระแสนี้ขึ้นได้ หรือไม่ อันนี้ก็ต้องมาชักชวนกัน และเร่งรัดพัฒนาปัญญา ที่จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ 5. สังคมประเทศผู้นำตัวอย่าง อย่างอเมริกัน ก็เป็นสังคมที่พรั่งพร้อมทางวัตถุ แต่ในเวลาเดียวกันท่ามกลางความพรั่งพร้อมทางวัตถุนั้น มองอีกด้านหนึ่งให้ลึกลงไป เขายอมรับว่า ประเทศของเขาเองกำลังประสบวิกฤตการณ์ทางวัฒนธรรม และวิกฤตนั้นก็สืบเนื่องมาจากความพรั่งพร้อมทางด้านวัตถุนั่นเอง 6. ในระดับของโลกโดยส่วนรวม ตอนนี้เราก็อาจจะพูดได้ว่า ได้เกิดวิกฤตการณ์ทางปัญญา และระบบคุณค่าในจิตใจขึ้นแล้ว เช่น เกิดปัญหาในทางเศรษฐกิจ สังคม ตลอดถึงธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเป็นพิษต่างๆ ผิดจากที่มนุษย์ได้หมายใจเอาไว้ ว่าจะเอาธรรมชาติมารับใช้ตน เพื่อให้มนุษย์บรรลุความสุขสมหวัง โดยพัฒนาการของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ในยุคปัจจุบัน ก็กลับมีผลลบต่ออารยธรรมของมนุษย์ ตลอดจนชีวิต และสังคมมนุษย์ ที่กำลังเกิดผลปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ 7. ขอให้เราชาวพุทธลุกขึ้นมากู้ธรรมะ ให้แก่แผ่นดินไทย โดยเริ่มต้นจากใจของเราเอง แล้วก็มาชวนกัน และปลุกใจกันให้ 1. มีความเข้มแข็ง เจอทุกภัยไม่พรั่นพรึง 2. มีความเพียรสร้างสรรค์ โดยใช้สติปัญญา 3. ร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่า เดินหน้าต่อไป ถ้าทำได้เพียง3อย่างเท่านี้ เราก็กู้ธรรมะได้ และก็จะกู้แผ่นดินไทยจากวิกฤตต่างๆ แม้เช่นวิกฤตต้มยำกุ้งในอดีตได้สำเร็จ 8. มันเจริญทัศนคติที่ว่า ถ้าโชคมา ฉันจะมอบให้เป็นของขวัญแก่มวลประชา ถ้าเคราะห์มา ก็จะเป็นโอกาสที่จะให้ตัวฉันได้พัฒนายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น